นี่คุณจะบอกว่าเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่เอาใจติ่ง เอ็น วาย นิดนึง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทางทีมบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะฮะเข้าไปเจอกระทู้หนึ่งใน Pantip คุณ ซึ่งมีการตั้งกระทู้ประมาณว่าทำไมนักข่าวนะฮะทำไมเวลานักข่าวเจอน้องยาย่าเนี่ยไม่ถามดีๆบ้างล่ะคะ ถามแต่เรื่องที่ทำให้น้องอึดอัด
เช่น
อย่างคำถามที่ว่ารู้สึกยังไงกับเรื่องที่แฟนคลับไปแอนตี้นางเอกคนอื่นที่ไปเล่นคู่กับพี่ณเดชน์โน่นนี่นั่น blah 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 ซึ่งเขาก็บอกว่าเลิกถามได้แล้วที่สำคัญคนที่ตั้งกระทู้เนี่ยนะฮะเขาฝากคำถามไปถามน้องยาย่ากับพี่ณเดชน์ด้วย เพราะแฟนคลับก็อยากฟังข่าวดีๆเหมือนกัน พอทางรายการเห็นปุ๊บก็ประชุมกันงานทันทีฮะบอกเลยว่าวันนี้บันเทิงห้าหน้าหนึ่งจัดตามใจแฟน Pantip ทันทีนะนะเริ่มคำถามกันเลยเนี่ยคุณคำถามแรกเขาบอกว่า
เขาฝากไว้สี่คำถามอ่ะไปดูคำถามที่หนึ่ง
อยากรู้ว่า Vogue ปกยาย่าที่ไปถ่ายถึงปารีสเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก ลงปกหนังสือหัวใหญ่มีแต่คนชมปกนี้แถมยังมีไดอารี่ของยาย่าตอนไปชมแฟชั่นโชว์
กูตู
กูตูในเล่มด้วยรู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ก็หนึ่ง นะอันที่
ตอบเลย
ตอบเลยไหม ตอบมา
เลิศ
โอ้ย
สวยมากครับโป้ผมชอบมากครับผมสวยมากครับ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะจริงๆหนูก็ชอบมากเลยนะคะด้วยด้วยแบบว่าด้วยแสงด้วย
สวยมากครับ
layout อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมันดูเป็นแบบว่าเมืองนอกเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ทุกลุคนะจริงๆแล้วย่าก็ดูดูดูเปลี่ยนนะครับการถ่ายแบบเนี่ยผมว่าเขาชื่นชอบอย่างหนึ่งเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมันได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนการแต่งตัวได้เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนผมได้เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำอะไรเงี้ยเปลี่ยนอารมณ์การนำเสนอของของภาพของช่างช่างภาพอะไรเงี้ยออกมาก็เขาจะรู้สึกสนุกตลอดเวลาผมว่าหลายๆอย่างนี้มันมันดูเปลี่ยนไปตลอดเลยใน เดือนหนึ่งอาจจะมีแบบน้องย่าเห็นสักสามลุคอะไรเงี้ยฮะช่วงนี้ก็ลงหนังสือบ่อย
ทีมงานที่นู่นเขาชมเยอะด้วย
อืม
<laughs> น่ารักมากปลื้มโอ้ยปลื้มปลื้มสิคะคือด้วยด้วยการที่แบบว่าเขาทำงานแต่กับแบบ
เชื่อได้
top top model เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขามาแบบว่าชมก็ดีใจค่ะ
อ่า
เออแล้วก็มีต่อไป
คำถามต่อไปคำถามที่สองทำงานกับทีมงานอินเตอร์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างเห็นทีมงานอัพไอจีชื่นชมปลื้มไหมอ่า
และที่สำคัญตอนนี้นะฮะยังถามณเดชน์ด้วยนะว่าเห็น Vogue ปกยาย่าหรือยังน้องเป็นนางแบบอินเตอร์เรียบร้อยแล้วมีความเห็นว่ายังไงบ้าง นะฮะ
อ้าวตอบค่ะ
ตอบสิตอบ เรื่องเรียนด้วยเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับเรียนไปถึงไหนแล้ว นะครับ
อืม
ไหนอะ
อาจจะพักแป๊บนึงขอเลือกก่อนค่ะตอนนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะเรียนต่ออะไร ใช่ค่ะ
ค่ะเราณเดชน์นะคะตอนนี้เขายกให้เป็นคนโตของกรุงเทพโพลนะคะยกว่าเราอ่ะเป็นไอดอลในการเรียนรู้สึก
โอ้โหจริงๆก็มีเยอะนะครับผมศิลปินนักแสดงหลายคนที่เป็นเป็นเป็นไอดอลในการเรียนของแต่ละคนนะฮะก็อยู่ที่การแบ่งเวลาอยู่ที่การเอาใจใส่ครับไม่ว่าคนจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือว่าแค่เรียนเฉยๆนะผมว่า ปีหนึ่งปีสองเนี่ยพยายามตั้งใจเรียนให้มากๆนะครับผมปีสามปีสี่ก็จะได้มีวิชาลงที่น้อยลงแล้วก็จะได้มีเวลาเรียนรู้ให้กับตัวเองมากขึ้นนะครับผมอันนี้เราถ้าเรารู้จักแบ่งเวลามันก็ง่ายครับผม
อ่ามาต่อกันที่คำถามที่สามนะฮะอันนี้เป็นเรื่องละครนะครับรอยฝันตะวันเดือดที่จบไปมีกระแสชื่นชมว่ายาย่านะฮะเล่นบู๊เก่งมากดีมากดราม่าก็เก่งขึ้นมากรู้สึกยังไงเออชอบใจไหมคะน้องย่า ตอบสิ
ก็
สุดยอดครับ
สนุกสนุกค่ะก็ได้ได้ลองบทบาทใหม่ด้วยละค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าท้าทายแล้วเราต้องพยายามอย่างมาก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 ให้นำนำเสนอให้มันออกมาดีค่ะขอบคุณค่ะพี่
สวยมาก
อ่ะส่วนคำถามสุดท้ายอันนี้ไม่ถามไม่ได้เพราะว่า ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ณเดชน์จะขึ้นคอนเสิร์ต Give Me Five นะคะก็ต้องไปถามน้องยาย่าเพราะว่ามีชื่อยาย่าออกมาแล้วอ่าเป็นแขกพี่ณเดชน์ก็ไปถามหน่อยว่าเออคอนเสิร์ตนี้เนี่ยนะคะต่างจากคอนเสิร์ตสี่บวกหนึ่งมากขนาดไหน
อืม
แล้วก็ซ้อมหนักหรือเปล่ายังไงบ้างอ่ะไปตอบเลย
โปรโมทเลยให้โปรโมทเต็มที่
อืม Give Me Five นะ
พี่ฟ้าเป็นยังไงบ้างคะสนุกมากค่ะคือรู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้คุ้มมากค่ะแค่ไปดูแบบว่าหนุ่มๆหล่อทุกคนแบบว่าออกสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ยังไงครับเบย่า หนุ่มหล่อนะฮะ
ใช่
มีหลายหล่อนะครับ มีทั้งหมดห้าหล่อนะไม่ว่าจะเป็นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เอ่ยนะครับ เคนภูมิภูมิมาริโอมาเรอร์เจมส์มานะครับ แล้วก็ผมนะฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่นะ จริงๆแล้วไปจับจองได้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตนี้ทุกคน
ใช่ค่ะ เป็นขนมตาค่ะ
ถ้ารู้จักพี่ชอตนะ จะรู้จักว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่ให้เวลาเยอะ ให้ให้ feeling กับคนดูเยอะ ให้คนดูเยอะมากๆ
มากๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณนั่งไหนเราจะไปถึงคุณทุกที่ครับผม
นี่คุณและปิดท้ายกระทู้เด็ด
ทำไม ทำไมเราถึงต้องไปถามตามที่กระทู้เขาขึ้น
เพราะว่าเขานี่มีหนึ่งกระทู้สำหรับสำหรับคนที่เขียนกระทู้มานะเขาบอกว่าปอลอ ถ้าพี่นักข่าวสำนักไหนถามคำถามได้ครบทุกคำถามในทุกงานเดียนสัญญาจะช่วยอุดหนุนหนังสือพิมพ์หรือดูข่าวของสำนักพี่ตลอดปีค่ะ
เราได้แฟนคลับเพิ่มหนึ่งคนแล้วเพราะบันเทิงห้าไปถามให้ทั้งสี่คำถามเลยอันนี้คือเป็นคำถามแบบ
จัดให้ จัดให้
น่ารักน่ารักในเมื่อคนบอกอยากให้นักข่าวถามอะไรที่แบบสร้างสรรค์ดีๆบ้าง
อันดีๆบ้างอันจริงๆพูดถึงว่าเราเราเรามองสองมุมก็ดีเหมือนกันนะเพราะบางทีการเป็นไอดอลของเด็กๆอ่ะเด็กๆก็อยากจะฟังเรื่องที่มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะลงใจไม่ใช่แบบว่าไปโจมตีคนนู้นคนนั้นคนนี้
อืม อืม ค่ะ
เนาะ
อ่ะ
อ่ะตอบให้มาดูนะไม่ดูไปตายเลยหนึ่งปี
ช่วงหน้า